สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องสายป่านคนเดิมเช่นเคยนะคะ จากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะสำหรับวันนี้กลับมาเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับมิกจิ๋วตัวนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะของแบรนด์ Ceflar นะคะ PMX ศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าฟังก์ชันของมิกจิ๋วเล็กๆแค่นี้จะมีฟังก์ชันความพิเศษอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เปิดกล่องขึ้นมานะคะก็จะมีมิกหนึ่งตัว แล้วก็ถัดมานะคะก็จะมีสาย ยู เอส บี ซี นะคะให้ไปอีกนะคะสองเส้นนะคะในเซตนี้นะคะ มาดูในส่วนแรกนะการใช้งานกับลำโพงบลูทูธนะคะ ก็จะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ต่อผ่านช่อง Main Out นะคะของ Mic เอ ยู เอ็กซ์ In นะคะ ส่วนสาย ยู เอส บี ซี ที่ให้ไปนะคะ ฝั่งที่เป็น Type C นะคะก็เสียบเข้าไปตรงมิกได้เลยนะคะ Type A แล้วก็เสียบลงไป หรือว่านะคะลำโพงบลูทูธนะคะ ตัวไหนไม่มีช่อง ยู เอส บี นะคะ ก็สามารถเสียบเชื่อมต่อกับ Power Bank ก็ได้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของมิกจิ๋วตัวนี้นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะคะ มี อี คิว นะคะให้ สาม ย่านความถี่เลยนะคะ ส่วนเอฟเฟกต์นะคะมี เก้าสิบเก้า เสียงเลย โอ้โห บอกเลยว่าครบเลยค่ะสำหรับมิกจิ๋วตัวนี้ และยังสามารถเสียบไมค์ได้ถึง สอง ช่องเลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องสเตอริโออีก หนึ่ง ช่องนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้เยอะมากครับ เทียบกับมิกตัวใหญ่ๆได้เลยนะคะสำหรับมิกจิ๋วตัวนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อีกหนึ่งสินค้าที่เราจะนำเสนอนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือ Wireless Microphone นะคะของแบรนด์ Ceflar ซี ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับสายบันเทิงหรือว่าสายคาราโอเกะเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ที่เด็ดของเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่ต้องซื้อถ่านนะคะ บอกเลยว่ามีแบตเตอรี่ในตัวสามารถชาร์จแบตแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยพกพาไปได้ทุกที่นะคะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ต่อการพกพาด้วยนะจ๊ะสำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอ้โห บอกเลยว่าได้ไปแล้วบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานสองตัวนี้ดูกันค่ะ
ลาคำแพงเอ้ยเบิ่งแยงได้บ่ลา พอไหม ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจยังก็ได้ เอ้ยพร้อมสิเป
สำหรับมิกจิ๋วตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ และส่วน Wireless Microphone ตัวนี้นะคะอยู่ที่ พันห้าร้อย บาทนะคะเป็น สองพันห้าร้อย บาท ลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่นะคะเพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรือว่าอยากเข้ามาชม อยากเข้ามาฟังหรือมาเลือกชมสินค้าบริษัทเอกซาวด์ของเราก็สามารถเดินทางมาได้ที่บริษัทเอกซาวด์สาขาสองนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับสินค้าสองชิ้นนี้นะคะมีของพร้อมส่งรีบๆสั่งจองกันได้เลยนะคะก่อนของจะหมดนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องสายป่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะมีสินค้าตัวไหนดีๆมานำเสนออีกนะคะอย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ